มาฟูลทีมบราซิลที่โคตรโหดที่สุด คือผมหมายถึงโหดที่สุดใน ID ของผมอะนะ หน้าเป้าเอนดิกตามมาติดเนมา ขวาเนมา แอนโทนี ลงล่างมาอีกทีลาฟินยา คู่ลาฟินยา เลเบโต ส่วนโตโตโต คาเซมิโล ซ้าย คาร์ลอส ขวา คาฟู ส่วนตัวกู คาบาน เอลิสัน คู่เซนเตอร์ เมลิเตา กับมาร์กินยอสตะลุยแหลงD2 ไปเริ่มเลย ดูมันสุ่มมาให้กู 3,272 ทีมกู ทีมมัน โอ้เชียดกูจะตาย กายพร้อม ใจพร้อม สู้ได้เว้ย เอาสกูไม่ได้แตะบอลเลย เกมที่สอง มึงจะอุดไปไหน ไอ้สัตว์กูยังไหว กูตัดบอลได้ ไอ้สัตว์กูส่ง แอนโทนี แอนโทนี แทง กูแทง กูยิง กูยิงไปไหนล่ะ ไอ้สัตว์ จังหวะนี้จังหวะกูสวนแล้วกูแทงยาวมาที่เนมา เนมากูวิ่งมาแล้วแล้วกูก็หักเข้าในฟึบแล้วกูก็ปั้นไปเลย ไม่เข้า มาที่แอนโทนีโชว์ไปเลยบราซิลสไตล์ย่อนติดบล็อก มาที่แอนโทนีมาอีกรอบหนึ่งวิ่งมาแล้วลูกนี้แล้วก็โยนโดด เอนดิกกู แทง โอ้เช็ดมึงง่ายจังหวะ ไอ้ห่า กูขอที่ยืนในสังคมหน่อย กูเริ่มใหม่เคลียร์แทง กูแทง แม่งติด กูเอากูดักได้ กูดู กูแทง มันดักได้เฮียกูดัก สวย แอนโทนี กูมาแล้ว ปั้นลูกนี้นี่อ่ะ แอนโทนี อะไรวะ ไอ้สัตว์ เห็นสกอร์กูนี่เครียดเลย บอลอยู่ที่เนย์มาร์ตอนนี้กูหมุน กูดึง กูคือเนย์มาร์กะลาเนย์มาร์กะลาเนย์มาร์กะลามาลากะลาเนย์มาร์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 ดึงแล้วหลบแล้วกูหลบแล้วกูแตะไงแล้วกูปานลูกนี้ติดเม่งไอ้เหี้ยเนย์มาร์ลูกนี้หักหลบปันโค้งๆตรงไหน เกมที่3เริ่มเลย Oh yes มึงดู ปั่นโค้งๆ ตานี้แหละกูไหว เคี่ยมาลูกนี้แทงต่อมาตักได้สวย แต่มาโรเบโต้ส่งต่อให้เนมาเนมาดูก่อนเนมาไปแล้ววิ่งแต่ไปแล้วเบียดเบียดเบียดกูไม่ไหว แล้วโดนส่วนเลยลูกนี้มาที่กลาเมสซี่กลาเมสซี่กลาเมสซี่ตัดเข้าในกลาเมสซี่กลาเมสซี่ปั้นโค้งออกนอกกรอบไป มาที่ได้มาลบหนึ่งไปแล้วแต่ ลบสองไปแล้วแต่ลบสามลบสี่เอ้ยดับเบิลทัดเอ้ยลบห้าเอ้ยเฮ้ยเทคคือเติร์นเอ้ย ช็อตเมื่อกี้กูนี่อึ้งเลยตั้งเกมเคลียร์ใหม่ มา แอนโทนีไม่ได้แทงมาเอ้ยพี่ก็เก่งไม่เบาเหมือนกันน้องแทงมานี่มาไม่ถึงแล้วมันก็แทงมาที่กะลาเมสซี่กะลาเมสซี่กะลาเมสซี่นี่ไงมันจะผ่านยังไงแล้ว แทงมาเมสซี่เอ้ยทุยเนมาวิ่งเอาเนมาเนมาเนมาวิ่งเอาวิ่งเอาหักหลบปั๊บปั๊บปั๊บฟีแฟบไปแล้วกูหลุดอีกแล้วกูหักปั้นนี่อ่ะบราซิลคนสุดท้ายเว้ย เคลียร์มาอีกรอบหนึ่งนะมาแล้วมันจะแทงต่อมาชไนเดอร์มันแทงมาให้เมสซี่แล้วเป็นไงล่ะคาร์ลอสดักได้คาร์ลอสแทงต่อมาที่เนมา เนมามองซ้ายมองขวาเนมาเลี้ยงก่อนเนมาหักขึ้นในขึ้นในไปแล้วเข้าในไปแล้วมันเสียบไม่ได้เนมาวิ่งมาเนมาลอดม่วงไปแล้วไปไหน แล้วมันส่วนเลยลูกนี้มาแทงมาที่ชไนเดอร์ชไนเดอร์แทงต่อมาเอ็มบัปเป้ใจเย็นกับพี่แล้วเป็นลูกเปิดมุมซอนเฮงมิน ว่ายังไงลูกนี้ ซอนเฮงมินเล่นสั้นมาตอนนี้ผมก็ดักได้อยู่ตอนนี้ซอนเฮงมินมันจะเป็นกันละ โอ้ fuck ไม่เป็นไรเริ่มใหม่วันนี้คาเซมิโลคาเซมิโลแทงมาลาฟินยาจะฟินยาแทงต่อไปไม่ถึงเลยซอนหนึ่งมินซอนหนึ่งมินออกมาชไนเดอร์ชไนเดอร์แทงต่อไปเมสซี่เมสซี่กุนเด้กุนเด้คึงอยู่กุนเด้คึงกุนเด้ส่งให้เมสซี่เมสซี่ได้บอลแล้วลูกนี้เมสซี่โดนดักนะคาร์ลอสคาร์ลอสส่งมาให้เนมาลูกนี้เนมาคึงก่อนดึงก่อนนะไปมาตัดเนมาตัดเนมาโดนเบียดแยะเนมายังได้อยู่สวยวิ่งเนมาวิ่งต่อเนมาครับ แล้ววิ่งซ้ายวิ่งขวาลูกนี้โดนเสียบแต่มายังไหวอยู่เนมาเนมาดึงซ้ายนี่ก็ดึงอีกแล้วโอ้โหไม่ผ่านจริงๆเปลี่ยนตัวสักหน่อยเดียว เปลี่ยนกองหน้า ไปพักเลยละเอนติก แล้วก็ไม่มีแล้วพอก่อนแค่นี้ เริ่มเลย
Substitution on the field, number 18.
เป็นฝั่งของเลโอเนลเมสซี่ได้เปิดมุมมาลูกนี้จะเล่นสั้นเลยจะโยนเลยมาดูกัน เมสซี่เลือกที่จะโยนมาลูกนี้มงออกได้เคลียร์ก่อนคาฟูสวยมาที่เนย์มาร์ได้หรือเปล่าไม่ได้ว่ากุนเด้ส่งมาเมสซี่ มาอยู่สวยมาคุณยอดแทงออกมาสวยวินิซิอุสตรงมา โอ้โหเอโทนี่ไม่ได้จริงๆมาที่ใครแล้วเนี่ยมาที่คาฟู คาเซมิโลดักได้คาเซมิโลแทงมาไม่ผ่านแต่ว่าโดนเสียบอะไรอ่ะ ใบแดงเลยที่เมสซี่นะลูกนี้เล่นแรงเกินดูดิ มาเริ่มใหม่มิลิเตาส่งมาที่คาฟูมิลิเตาโยนมาแอนโทนี่แทงมาลาฟินยาดึงก่อนแทงต่อมาวินิซุสไม่ถึงนะลูกนี้โดนเคลียร์ออกมา ดีเคลียซ่าแทงต่อชิปหายแล้วนูนเยสตัดเข้าหน้าโยนยิง ออกนอกกรอบไป เป็นลูกตั้งเตะของผมอลิสันเบเกอร์โยนมันในมาม่งมาถึงครับ คาร์ลอสแทงมาเนมา จะแทงต่อหรือเปล่าแทงไปติดนะครับผมนะแต่ว่ายังได้อยู่ลาฟินยาครึ่งลาฟินยาพานลาฟินยาถงมาไม่ถึงนะครับผมนะโดนตัดแล้วก็โยนมามิลิเตาสวยคาฟู แทงมาลาฟินยาจะแทงต่อให้โทนี่แต่ไม่ถึงจริงๆโดนเคลียร์ออกมาอีกแล้วเคลียร์ซ่าปรับ2ขีดแทงต่อมาดักได้คาร์ลอสสวยเคลียร์ออกไปจบเกม 2-1 ชนะเว้ย
Go for it.